ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกแปด เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมากด้วยโชคลาภเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง สาธุ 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 มื้อนี้เจี๊ยบกะมาจุดธูปเนาะค่ะ บอกกล่าวเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเจี๊ยบจะไหว้เนาะค่ะ ไหว้เปิดโชค เปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ กับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่าน พี่น้องบางท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยเนาะค่ะ ในการซื้อผลหมากรากไม้พวงมาลัยเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยมาในครั้งนี้ อ่า มีโชคมีลาภเนาะค่ะ แตกสามโตตรงแนวทางรัฐบาลที่ให้ไปกะ ขอให้แตกสามโตแล้วก็เข้าทั้งบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องหากเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินเนาะค่ะ เจี๊ยบกะขอน้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้เนาะค่ะพี่น้องฮักกันแพงกันไว้แล้วก็เมตตาต่อกันอย่าเกลียดอย่าซังกันเนาะค่ะพี่น้องมีหยังกะซอยเหลือกันไปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับบางคอมเมนต์เนาะค่ะที่คอมเมนต์มาบอกว่า อ่า ถ้าปฏิบัติอีหลีก็คือสิบ่ให้โชคให้ลาภคือสิบ่ให้หวยแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการมัวเมาเนาะค่ะพี่น้อง อยากบอกไว้นะตรงนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบถือแค่ศีลห้าจะครบบ่ครบก็บ่รู้เนาะค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบถือแค่ศีลห้าเนาะค่ะ เพราะว่ายังต้องแบบ ใช้ชีวิตประจำวันเนาะค่ะ ถ้าเจี๊ยบบ่ซื้อเลขหรือว่าบ่ซื้อหวยเจี๊ยบจะเอาเงินไสมาทำบุญเนาะค่ะ เพราะว่ารายได้อ่าหลักๆช่วงนี้ก็มาจากอ่าโชคลาภเนาะค่ะ อย่างที่พี่น้องติดตาม อย่างที่พี่น้องเห็นเลยเนาะค่ะ ว่าข้อย เป็นคนจั่งใดเนาะค่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะ ต่างมุมมองตามอ่าขออภัยค่ะ ต่างมุมมองต่างความคิดเนาะค่ะไผจะคิดจั่งใดก็แล้วแต่ เพราะว่าการที่จะให้แบบเจี๊ยบใช้ชีวิตถูกใจคนทุกคนบนโลกนี้ก็เป็นไปบ่ได้ การที่จะให้คนทุกคนบนโลกนี้ใช้ชีวิตให้ถูกใจเจี๊ยบก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ นานาจิตตังเนาะค่ะ ต่างวาระกรรมเนาะค่ะ แล้วก็ต่างความคิดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปสักการะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ ก็ขอเพิ่มเติมอีกอย่างเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมางวดที่แล้วสามสิบสี่ท่านเนาะค่ะพี่น้องก็ตามนั้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องบ่อยากเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะมื้อนี้เจี๊ยบจะขออ่า ขออิหยังล่ะ ขอประทานเนาะค่ะ ในการอ่า ทำบุญเนาะค่ะ เจี๊ยบจะ นำปัจจัยเนาะค่ะ ไปอ่า ซอยอ่า เพิ่นสร้างเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวมื้อใดที่เจี๊ยบอ่ามีปัจจัยพร้อมแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าเงินอ่าที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะเจี๊ยบเอาไปหม้องใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานเปิดโชคเปิดลาภค่ะพี่น้องทำบุญกะทำตามกำลังเนาะค่ะบ่ได้ จำเป็นต้องรวยก่อนเนาะค่ะ ขอเพิ่มอีกเนาะค่ะพี่น้องเพิ่มแล้วเพิ่มอีก บางท่านเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าข่อยอ่าถูกหวยนำเจ้าข่อยจั่งสิเฮ็ดบุญเนาะค่ะ เจ้าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วเนาะค่ะ มันเป็นสิทธิของเจ้าเนาะค่ะ บุญผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้เนาะค่ะ พี่น้องถ้ารออ่าเฮาอ่าถูกหวยเนาะค่ะ พี่น้องหรือว่ารอให้เฮารวยก่อนแล้วยามใดล่ะสิรวยยามใดล่ะสิถูกเลขบุญค่ะ บุญจะนำพาชีวิตเฮาไปในอ่าทิศทางที่ดีเนาะค่ะ พี่น้องไผเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็แล้วสำหรับคนที่ศรัทธาในบุญเรื่องบุญเรื่องกรรมแล้วก็เรื่องสร้างบารมีผู้นั้นล่ะค่ะสิอ่าพบแสงอ่าสว่างในชีวิตอ่าเร็วเนาะค่ะ พี่น้องหากกายวาจาใดเว้าติดเว้าขาดหรือว่ากายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรเนาะค่ะบ่ถูกใจพี่น้องบางท่านเนาะค่ะก็ขออโหสิกรรมขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องเดี๋ยวอ่าไปไหว้พระพร้อมกันค่ะ ขออนุญาตหมุนกล้องเด้อพี่น้องเพราะว่าขี้คร้านปรับใหม่อะนะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปบอกกล่าวเนาะค่ะ พี่น้องว่ามื้ออื่นเราจะมาขอแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ พี่น้อง แต่มื้อนี้ข่อยสิขอให้ข่อยมีโชคมีลาภตำลาวก่อน เพราะว่าสิไปลาวเพราะว่าต้องการปัจจัยเนาะค่ะ ในการทำบุญอีกหลายหม่องหลายสถานที่แล้วก็ต้องการปัจจัยในการเลี้ยงดูพ่อแม่เนาะค่ะ พี่น้องข่อยก็ได้จากโชคลาภนี่ล่ะ เดี๋ยวหาธูปหน่อยก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวขอพรพร้อมๆกันเนาะค่ะน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตอธิษฐานเอาพี่น้องบ่มีหยังดอกชีวิตข่อยกะทำงานทำบุญกะอยู่แค่นี้ล่ะค่ะกะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาจนๆนี่ล่ะพี่น้องศีลทานภาวนาเนาะค่ะผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ดีกับเจ้าของนั่นล่ะมันบ่ดีกับไผดอก ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ที่อ่าน้อมอนุโมทนาสาธุแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยเฉพาะกำลังใจอ่าพลังแห่งบุญเนาะค่ะ ที่ให้ความเมตตาเจี๊ยบเนาะค่ะ พี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เมตตาข่อยข่อยกับเมตตากลับเช่นกันเมตตาต่อกันเนาะค่ะ คนที่เมตตาข่อยข่อยบ่ทิ่มดอก ถ้ามีตัวเลขโชคลาภข่อยให้อย่างแน่นอน ผู้ใดที่ทำบุญ คนทำบุญสมควรถูกหวยงวดนี้เอาไปโหลดสามโตข่อยให้อยู่แล้วล่ะ วันที่สิบเอ็ดนี่ผู้ใดที่ร่วมทำบุญสามสิบสี่ท่านนี่ข่อยสิส่งให้เด้อทักแชทไว้สามสิบสี่ท่านเนาะค่ะ บางท่านก็ซอยทำบุญมาเนาะค่ะกะจำนวนหนึ่งเลยเนาะค่ะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภตามที่เห็นนั่นล่ะข่อยบ่ได้ลงในช่องทางออนไลน์เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ให้ทักแชทมาเอาเนาะค่ะ ฝากติดตามเพจเนาะค่ะ มีหยังก็ติดต่อไปอ่าในช่องทางเพจเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดที่เห็นบรรยากาศอยู่ณสถานที่แห่งนี้น่าจะตอบได้แล้วก็คุ้นเคยดีเนาะค่ะ เพราะว่าเราเคยมาขอโชคลาภแล้วก็ได้นับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ พี่น้องด้วยความเมตตาจากปู่องค์ดำนาคราช บู๊ยงูตัวบักใหญ่นะมันก็อยู่ในป่าเนาะก็ธรรมดาล่ะด้วยความเมตตาจากปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือ ปู่เมืองลับแลแม่นางไม้แม่นางตะเคียนแม่นางตะเคียนอยู่นี่เจี๊ยบอยากบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้อพี่น้องผู้ใดที่เป็นแม่ยิ่งลูกหลานแม่ยิ่งที่เดือดร้อนในทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องอ่าการงานการเงินเนาะค่ะลองมาขอกับแม่ตะเคียนดีๆเด้อพี่น้องสาธุสาธุสาธุคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องอยู่ทางสายกลางเนาะค่ะบ่ตึงแฮงบ่หย่อนแฮงเนาะค่ะพี่น้องเดินสายกลางนี่เฮาอ่าสิแบบใช้ชีวิตมีความสุขแฮงพี่น้องอย่าไปยึดติดอิหยังมากมายแค่เฮามีข้าวกินอยู่เรือนมีเงินเลี้ยงพ่อแม่มีเงินทำบุญข้อยก็พอใจแล้วบ่จำเป็นต้องร่ำรวยหรอกแค่มีอ่าหม้องซุกหัวนอนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสมัยแต่กี้นอนคอกงัวคอกควายข้อยก็นอนมาแล้วนอนนำไร่นำนาป่ายางป่ามันข้อยก็นอนมาแล้วเดี๋ยวอ่าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่นั้นๆเนาะค่ะที่เฮามาขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุบุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดมาลูกหลานน้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้ปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือปู่เมืองลับแลองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางไม้แม่นางตะเคียนที่คอยรักสมรักษาอยู่ณหุบเขาแห่งนี้สาธุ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 เด้อมื้อแลงขอให้เลขธูปที่ลูกจุดแตกสองโตสามโตแล้วแต่ปู่ย่าสิเมตตาแล้วแต่แม่นางไม้สิเมตตาแม่นางตะเคียนสิเมตตาแต่ขอให้มาลาวพัฒนาให้แตกสามโตตรงๆหากลูกมีบุญมื้ออื่นลูกจะมาถวายผ้าไตรให้ถ้าลูกแตกสามโตตรงมื้ออื่นลูกให้สัจจะวาจาสาธุสาธุสาธุรวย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 มื้อใดเห็นงูหั่นล่ะมื้อนั้นล่ะข้อยมีโชคมีลาภพี่น้องให้เลขธูปที่จุดแตกสามโตตรงเด้อปู่ชีวิตบ่มีหยังหลายดอกทำงานแล้วก็จั่งซี้ล่ะ